โตขึ้นมาหน่อยแล้วอุ้ย <laughs> อันนี้ตัวเมียเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ย เอายามานั่นให้ข้างหลังไม่เป็นเลื้อนแล้ว แต่ตอนนี้ยาหมด แต่สั่งมาให้ใหม่แล้ว สั่งมา ยาเขาใช้ดีมากเลยอ่ะ เนี่ยหลังไม่มีแล้ว ขนขึ้นแล้ว อันนี้เป็นแผลหน่อยหนึ่ง เนี่ยหลังไม่ค่อยนั่นละ สั่งยามาให้ใหม่แล้ว <laughs> มากองอยู่รวมกัน เหลือ7ตัว เหลือ7พี่น้อง กินน้ำกินน้ำ สงสารจังเลยเนี่ย มีบ้านไปแล้ว2ตัวเขาเอาไปเลี้ยงแล้ว เหลืออีก7ตัว เหลืออีก7ตัวใครอยากได้มารับไปได้เลยนะคะ กำลังคันเขี้ยวกัน ไปละเตรียมหาที่นอน <laughs> อิ่มแล้วก็เดี๋ยวก็หลับกันแล้วเนี่ย เล่นกันแล้ว เล่นกันแล้วเดี๋ยวก็หลับกันแล้วเนี่ย วันนี้ลมเย็นดีจังเลย อันนี้ตัวนี้ตัวแสบ ตัวเล็ก ตัวเล็กชอบเล่น ล่วงล่วงล่วงเดี๋ยวใครดูล่วงนะ น้องยังตัวเล็กอยู่ เนี่ยเมื่อก่อนหลังเขาจะเป็นแผ่นเป็นแบบลอกอะลอกเป็นแผ่นๆ อันนี้ผู้ชายนะครับ นี่ผู้ชายนะครับ อันนี้ผู้หญิงผู้ชายคะ อันนี้ก็ผู้ชายครับ นี่ก็ผู้ชายครับ อันนี้ผู้หญิง เนี่ยผู้หญิงผู้หญิง อันนั้นก็ผู้หญิงเว้ยอันนั้นผู้ชาย วันนี้ฝนจะตกไหมเนี่ย เมื่อวานเนี่ยเขาอยู่ในรูเนี้ย เนี่ย ในโพรงเนี้ย แฉะกันหมดเลย อยู่ในรูนี้3ตัว แล้วก็ไปอยู่ในเต็นท์อีก4ตัว ผ้าเปียกหมดเลย อันนี้ผ้ามาให้ใหม่ ผ้านี้มันขาดแล้วไม่ได้ใช้แล้ว ก็เลยเอามาปูให้ กินอิ่มแล้วก็เล่นกัน เหมือนเด็กกินอิ่มแล้วก็เล่น ข้าว สั่งขนมมาให้แล้วเอาไว้ให้แทะกัน ขนมเป็นเส้นๆ ถ้าที่ตรงนี้เป็นของเราก็ดีสินะ จะได้เอาไว้ให้หมาอยู่ <laughs> มันปลูกกระท่อมเล็กๆอยู่กับหมา นี่ถ้าแม่มีบ้านแม่รับไปอยู่ด้วยแล้วลูกเอ้ย แม่ก็อาศัยเขาอยู่นะ ก็เลยเอามาซื้อ ข้าวซื้อหัวอาหาร อันนั้นซื้อข้าวแล้วก็ซื้อกระดูกหมูมาต้ม เอาน้ำมันผสมให้ วันนี้อากาศดีลมเย็น ดูต้นไม้ไหว ลมเย็น วันนี้ลมเย็น <laughs> ลมเย็นเย็น เดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวอีกแล้วสิเนี่ย จะเข้าหน้าหนาว โอ้ยร่วงแล้วลูก เดี๋ยวร่วง เดี๋ยวร่วง เตรียมยามานะ เดี๋ยวจะเอามาพ่น กันเห็บหมัด กันแมลงคาน เอ้ย ร่วงแล้ว <laughs> เดี๋ยว ใครดูร่วง ร่วงแล้ว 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 คันอีกแล้วเนี่ย สั่งยาไปแล้วอีก 2-3 วันน่ะ คงจะได้ เพิ่งสั่งเมื่อคืนนี้ อยู่กับหมาก็มีความสุขนะ ความสุขคนเราหา อยู่ที่ใจ บางคนก็ รวย รวยแต่ไม่มีความสุข ถึงเราไม่รวย แต่เราก็มีความสุขของในแบบของเรา ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ ยายดูในข่าว เห็นคนรวยๆอ่ะฆ่าตัวตาย ฆ่ากัน ชิงมรดกกัน ไม่รู้ว่ารวย แต่ไม่มีความสุข แล้วจะรวยไปทำไม ดู <laughs> นี่ไงความสุขอยู่ตรงนี้ไงคะ ความสุขที่เราได้แบ่งปัน มีน้อยก็ให้น้อย มีมากก็ให้มาก พวกที่มาเกิดเป็นหมานี่เขาก็มาใช้เวรใช้กรรมของเขา เราก็รู้ว่ามันเป็นเวรกรรมของเขา แต่เราเห็นเราก็ทน ไม่รู้ว่า ชาติหน้าเราจะเป็นอะไร เราก็ไม่รู้ ชาตินี้เราได้เกิดเป็นคนเราก็ ถือว่าโชคดีที่สุดแล้ว โอ้ย เป็นหมาก็มีความสุขในแบบของหมา <laughs> หมาก็แค่มีกิน มีที่กินที่นอนที่หลบฝน อู้เจ็บลูก โอ๊ยเจ็บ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 ปล่อยเดี๋ยวนี้ โอ๊ย อู้ไม่ไหวแล้วเจ็บ ดูสิกัดนี่ กัดเป็นรูเลยลูก เดี๋ยวแม่ทำ โอ๊ย เดี๋ยวแม่หิ้วข้าวมาให้ไม่ได้นะ เดี๋ยวอดกินข้าวนะ ตัวแสบเนี่ย ตัวนี้ตัวแสบ ฟันกำลังคมเลย เนี่ยมากัดกระเป๋าอีกแก เจ็บ แม่เจ็บ นอนกันได้ละ อิ่มแล้วใช่ไหม ไปนอน อิ่มแล้วก็นอน <laughs> เขาก็จะมาอออยู่ตรงที่ยายอะ เดินไปตรงไหนเขาก็จะไปนอนตรงนั้นน่ะ นั่งอยู่ตรงนี้เขาก็จะมาตรงนี้ เพราะว่าเขาได้กินไง เขาก็รู้สึกว่า เขาได้กิน ไม่ทะเลาะกันสิลูก นอนได้แล้ว นู่นรองเท้ายายอยู่นู่น ใครคาบไปไปคาบมาเลย ไปเอารองเท้ามาให้แม่ลูกไป อุ้ยเป็นแผลนี่แผลยังเจ็บอยู่เลยเนี่ย อุ้ยลืมดูแผลเลย ไหนแม่ดูแผลสิ โดนฟัน โอ้โอ้ ลืมเอา โอ้ยไม่เอาลูกไม่เล่นกันแรงอย่างนี้ โอ้เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บแม่เจ็บ พอละ ไม่เล่นด้วยละ เจ็บ เดี๋ยวแม่หนีกลับบ้านนะ จะรอให้เขาหลับแล้วจะไปฉีดยาในเต็นท์